สวัสดีครับ ผม Failbreaker นะครับ ก็วันนี้นี่ก็เลยได้รับเป็นคลิปที่น่าจะทำยากที่สุดกันเลยทีเดียวครับ และการตัดสินใจของผมจะเป็นยังไงครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็นะครับ สุดท้ายก็ต้องจบผลที่ ที่เลียมคูเปอร์ครับกับคาวินฟิลิปก็ต้องร่วมกันมาทำกันในคลิปเดียวกันเลยทีเดียวครับ แต่มันมีข้อแตกต่างอยู่ที่คือการลงสนามครับ เพราะว่าคาวินฟิลิปได้ลงเป็นตัวจริงครับ ส่วนคูเปอร์ก็เป็นสำรองครับ แล้วก็ไม่ได้ลงนะครับ โอ้โห ก็อย่างว่านะเพราะตำแหน่งแนวรับมันก็มีตัวเลือกมากมายครับโอ้โห ซึ่งผลซึ่งแต่ไล่มาสยาวก็ผลบอกได้เลยว่าผลนี้กูอยากหลับเลยทีเดียว ซึ่งกูน่าจะหลับไปด้วยนะครับ เพราะว่าแม่งจบศูนย์ศูนย์ครับผมโอ้โหเฮีย ก็เรียกได้เลยว่ามันก็ UK Derby ที่พวกเราลุ้นกันมาตลอดทั้ง แทบจะทั้งชาติกันเลยทีเดียวก็ ก็ในใจในใจชาวยูเครนไอ้ชาว ยู เค ทั้งหลายคือคนที่เป็นแฟนบอลอังกฤษบอกเออกูไม่เจอแม่งก็ได้ไอสัตว์ถ้ากูจะทำหลับสักขนาดนี้โอ้โห โดยเฉพาะคาวินฟิลิปที่น่าที่ ที่ไม่แน่ใจว่าโค้ชหรือโค้ชโค้ชของสกอตแลนด์หรืออังกฤษที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ <laughs> ทำให้ฟิลิปทำทำหน้าที่ได้แค่ไล่หวดคู่แข่งไม่ได้ทำแบบไล่เติมคอยเติมเกมรุกให้แก่แก่เพื่อนๆนะโอ้โห <laughs> ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะสกอตแลนด์เขาเปลี่ยนเขาเขาก็เปลี่ยนปรับแผนนิดหน่อยครับในการวิธีรับมือกับอังกฤษนะครับ ที่มีเกมรุกที่ ที่ค่อนข้างฝืดอยู่แล้วครับโอ้โห เพราะว่าสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงโฟร์ได้อะไรอย่างงี้แม่งทำเสียของหมดเลยนะครับ โอ้โห โคตรเชี่ย ก็ขอขอมาพูดถึงบอลคู่อื่นไปเลยครับซึ่งก็นะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้เป็นวันอึดอัดแห่งชาติหรือไงนะเพราะว่าไออีกสองคู่ที่เหลือแม่งก็อึดอัดทั้งคู่เลยเพราะว่าประตูแม่งน้อยชิบหายนะครับ คือนะครับสวีเดนหลังจากที่สามารถยันเสมอสเปนได้ก็สามารถจัด <laughs> สโลวาเกียไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนอีกคู่หนึ่งซึ่งอยู่คนละกลุ่มกับอังกฤษนะครับ คือไอ้อยู่กลุ่มเดียวกับอังกฤษนะครับ คือโครเอเชียกับเช็กก็แม่งก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งแบบโอ้โหเชี่ย <laughs> กูแทบลมจับอ่ะคือแบบ <laughs> แม่งไม่ไม่มีเชี่ยอะไรกันเลยเหรอวะโอ้โหโคตรเซ็งอ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ UK Derby ที่มีดีแค่ชื่อนะครับ ก็นะครับหากชอบให้กดไลค์นะหากชอบมากๆให้กด Subscribe หากชอบมากกว่านี้ให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็คืนนี้ก็คราวนี้เป็นคืนที่หนักหน่วงอีกครั้งหนึ่งครับเพราะคราวนี้จะมีชาติที่มีนักเตะลีกถึงสามชาติกันเลยทีเดียวที่จะลงเตะและ สองในสามคือชนกันเองด้วยนะครับ ก็คือสเปนกับโปแลนด์นั่นเองครับ ที่จะต้องเจอกันเองครับ ส่วน อีกชาติหนึ่งก็คือเยอรมันของโรบินคอกนะครับ แต่ก็ รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ